อันนี้คือเสือกสองห่อเลยนะ
เออ
สองซองสองซองเออ
สองซองเออ
เออเยอะ
ตาใสทั้งคืนเลยแม่งเออ
<laughs> แล้วตอนนี้มันง่วงยังไง
ง่วงมันง่วงแต่ตอนออกไปวิ่งอ่ะ
แล้วแบบมันจะมันจะง่วงตอนเราจะทำงานด้วย
อืม
เออโดนแล้ว เออแล้วแล้วแล้วมันหมอบอยู่มันหมอบอยู่ไงหมอบอยู่
มันติดว่ะ ระวังระวังใกล้เรามี
ตัวเอง ไอเรามีไปแล้วไปเรามีที่ลงเลย
เออ เคลียร์ให้หมดเคลียร์หมดมันคานอยู่ชั้นใต้ตีนเลย
Marked a location.
เฮ้ยเฮ้ยจะมีเท้าขึ้นมาตรงนี้
Thank you.
เพื่อนไม่มียาเอาตรงนี้เพื่อน
I got supplies.
เคลียร์ยังเคลียร์ยังตรงนี้น่ะ
ยังยังเหลือตัวเดียวของผมเหลือตัวเดียว
มามาเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป แป๊บ อยู่ชั้นไหน
อยู่ชั้นหนึ่งเลยชั้นหนึ่งเลยใต้ตีนทางออกนี้เลย
Watch out!
โอเค
แต่ว่าแต่ว่าใจเย็นนะใจเย็นนะ แต่ว่าขวาระวังนะระวังขวานะ
ไม่เจอเจอแต่ศพเนี่ย
ไปยึดไปยึดเรายึดที่เราคืน
ไปไปไป เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอาเอาไอ้เหี้ยเสือกเวทถือปืน
เจอแล้ว
Watch out!
เลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมนี่ผมนี่ไม่ต้องนี่
มันมาชิดแล้วแหละเออระวังไประวังไฟ มีตัว โอ้โหมีตัวโดดลงไปแล้วหลังบ้านแล้วว่ะ
เออ
ใจเย็นนะอะไรนะใจเย็นนะ
โอ้โหยังเยอะเลยด้านใน
เมื่อกี้แบบอย่างมันนะแบบ เออ
ตรงนี้ตรงนี้เอาหน่อย
Marked a location.
กูไล่เอาคิวแล้วก
มาเลยู ขอปั๊มของก่อนปั๊มลงมาก่อน
เออมาเลย
เบอร์สี่มันยิงใครอยู่ข้างบนวะ มันเหลือกี่ตัววะห้าตัวเลยใจเย็นนะ เออตรงไหน
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
Marked a location.
สวย
นี่ไง มันมีไฟเหรอมันมีไฟเหรอ ว่าผมมี
เฮ้ยมันดึง
มันยังไม่ไปมันยังไม่ไป อยู่หน้าผมเลยมันอยู่หน้าผมเลย
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
นี่ไง ตายเดินไปดิ เนตดาก่อนเลือกว่าเนตดาก่อนแบบ
ในในรอบนอก
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวใจเย็นนะ
ใช่ใช่ใช่มานะ รอบนอกนี้เลย
Watch out!
มันอยู่กับผม
นั่นไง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 น็อกแล้วน็อกแล้ว
เออ เออมันอยู่ข้างบน
เออเพื่อนยิงน็อกให้แล้ว
เปิดเลยเปิดเลย
อืม
กูมาไม่ทัน
หมดแล้ววะหมดแล้ววะอู้เอาวะ
เอาวะเอาวะนี่ครับรอบเจ็ดครับ
เอาสูยเอาวะ เอาดิ
เออ
สี่เก้าตุย เฮ้ยเอดับเอดับเอาดิเล่นดิ
ไม่เล่นไม่เล่น
เอาดิเอาไปคุณหกเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวซ้อมหน่อยซ้อมซ้อมในนี้เลย สมมติว่าผมจะโดดลง
เนี่ยมันไม่ให้สับปืนคืออะไรเนี่ยเน็ต
เนี่ยมันก็ได้นะ
เนี่ยมันไม่ให้ถือปืนคืออะไรวะเนี่ย
อ๋อไม่ได้เหรอ อ๋อมันต้องเป็นปืนในนี่ปืนในปืน
ปืน ยู เอ็ม พี อย่างนั้นเหรออ๋อ
ใช่
ปืนกลเบา
ผมลองอีกรอบไปเฮ้ยได้ไหมที่อย่างนี้ได้ตัด ทีเมื่อกี้ถ้ากูลงนะค้างไอ้เหี้ย ไปแล้ว
ไป เนี่ยมีตีนขึ้นมีตีนขึ้น
อ่ะลงไหมลงไหม
ลงลงลงเอามาเลย
อยู่ทางขวาเลยอ่ะ อ่าทางห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
Watch out!
ไปกลางแล้วนี่
อ๋อบอทโอ้
โอ้ยเหี้ย เอ๊ะขี่รถนะไป
ไหนไหนไหนอ๋อไปไปมันจะไปชุบมันจะไปชุบไปเร็วเร็ว เอามันเอามัน
อะไรนะอะไรนะ
เออเอาเลยเอาเลย เออ <laughs> ไม่ได้เกิด
เออ
แต่ในเมืองฮิวยาก็ดิ เอ๊ะเหมือนมีคนว่ะ
Marked a location.
ใช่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 คนหนึ่งคนหนึ่ง
คนคนบ้านเหลืองคนบ้านเหลือง
เออเอามันเอามัน
มีกว่าแล้ว เออแล้วใจเย็นใจเย็น
น็อกน็อกน็อก
หมดเลยเหรอ
เออน็อกสองแล้ว
เออน็อกสองเออ มันก็ยังมีจังหวะมันมันชะงักเว้ยมันแบบ อันนี้หมดแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่แค่ยังน็อกแค่ยังน็อก เดี๋ยว
โอ้บอท เฮ้ย
เอ็ม สี่ยิงก็ตายแล้วหาย
เออเอ็ม
ไป
สี่ อะไรผมดู เอ็ม พี
อุ้ยอุ้ยมาเล่นแอร์ดับวะ ยิงไหนวะเฮ้ยในเมืองในเมืองในเมือง
เออ
เอาเลยเอาเลย เอา
เอาตายแล้วบอท ไอ้คน
ยังมียังมีบ้านแดงยังมี
เฮ้ยมีมีบ้านแดงบ้าน
Watch out!
บ้านแดงบ้านแดงเฮ้ยบ้านเขียวบ้านเขียวยัง
แดง
อยู่
Watch out!
ตามตามตาม
โอ้ยขึ้นไปให้มันเฉยเลยปะโถ
เออน็อก เออเดี๋ยวบ้านแดงเลย
เออมามาบ้านแดง
Watch out!
อยู่ห้องนี้เลย ห้องบนเลย
Watch out!
เออ ไปห้องขวาละห้องขวาละ โดดแล้ว
โดดแล้วโดดแล้ว
ตายเลยตายเลย
นี่ไงเป็นไงเป็นไงเจอกู
เออระเบิดน้ำ
ระเบิดน้ำเป็นไง เออระเบิดน้ำแตก เออระเบิดน้ำแตก <chuckles>
ไปไปกระเบนเราอยู่ไหน
ไอ้เห็นเป็นต้อง เออนี่เออ
เออเฮ้ยกระเบนผมก็มีนี่ มามา
เออเอาดิเปลี่ยนดิมาเปลี่ยนไหม
เออ
เออ เอาเอาเอาอะไรทำอะไรเออ
ไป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  เออไป
เออ
เอาวะเหลือสองตัวเอง
เออบ้านบ้านนี้บ้านนี้บ้าน
บ้านไหน
Watch out!
นี้
เอามันเอามัน
Watch out!
กี่ตัว
ตัวเห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียว โดนโดนมันโดน
เฮ้ยสองตัวไม่ใช่ตัวเดียว โอ้โหอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
We are number one.
ออกมามันออกมา
We're the best.
มาเถอะ
เออเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
โอ้ยสิบสิบเอ็ดล่ะ
ยังไงก็ เออ